สวัสดี เอฟ ซี ชาวนกเขาทุกท่านครับ วันนี้จะพามาชมนะครับ ลูกนกกำลังกินอาหารเป็นนะครับ ชุดนี้มีโปรครับโปรเบาๆครับ จะเป็นปลอกขาสีม่วงกับปลอกขาสี ทองแดงนะครับ แล้วก็สีฟ้านะครับ ตัวนี้เบาๆนะครับ ตัวนี้นี่ตัวผู้ครับ สีทองแดงเนี่ยนะครับ ตัวนี้พันห้าไม่รวมส่งครับ สีฟ้าตัวนี้มีตำหนิที่เล็บนิดนึงนะครับ เล็บเขาจะเป็น เล็บบิดเข้านะครับ นิดนึงทั้งสองข้างคล้ายๆกันเลย แต่เวลาเดินไม่มีผลอะไรเกาะคอนไม่มีผลอะไรนะครับ ตัวนี้ก็พันห้าไม่รวมส่งครับ ตัวนี้ตัวผู้นะครับ ตะเกียบชิดนะครับ เล็บข้อเล็บใหญ่ นะครับ ส่วนคู่ที่เป็นปลอกขาสีทองนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ ราคาเดิมครับ สองพันห้าร้อย ไม่รวมส่งครับ ข้างล่างก็เหมือนกันครับ สีน้ำเงิน ครับ สีทอง นะครับ ราคาเดิมครับ สองพันห้าร้อย ไม่รวมส่งครับ รอบนี้มีโปรครับ เบาๆนะครับ มีปลอกขาสีม่วงนะครับ แล้วก็สีทองแดงนะครับ ซึ่งเป็นลูกโทน แล้วก็สีฟ้านะครับ ซึ่งมีตำหนิที่เล็บนะครับ นิดนึงนะครับ ไม่มีผลต่อการเกาะคอนแล้วก็ การเดินนะครับ ปกติหมด นะครับสำหรับอาจารย์ท่านใดที่สนใจก็ทักทายเข้ามาได้ครับ สายดินมาเลยครับ ทองนี่ชุดสีทองนี่จะเป็นสายโผนนะครับพ่อเขาชอบโผนนะครับ มีอ่างน้ำหน้า สามถึงสี่คำนะครับ ชุดที่เป็นสีม่วงนะครับ จะเป็นสายหลิวนะครับพ่อเขาเป็นหลิวตัน นะครับ คูกล่อม นะครับ สีฟ้านี่ก็ จะมีเดินบ้างนะครับ มีผลนะครับ มีวิ่งเป็นบางครั้งนะครับ ส่วน สีน้ำเงิน นะครับ ตัวนี้พ่อเขานี่จะเล่นได้ทั้ง ต่อดินแล้วก็ต่อกิ่งได้ด้วยนะครับ ล่าสุดนะครับ เอาไปต่อพเนียดนะครับ เอาชุดลูกเขาไปเล่นพเนียดได้นะครับ ต่อพเนียดได้หมดเลย ต่อดินต่อพเนียดได้ นะครับ นี่คือความพิเศษของชุดสีน้ำเงิน นะครับ นี่ครับ ลูกนกกำลังโตกำลังกินอาหารเก่งเลยครับ ช่วงนี้นะครับ เชื่องทุกตัวนะครับ เนื่องจากว่าเรา ป้อนนะครับ ตั้งป้อนอาหารตั้งแต่เล็กๆนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับอาจารย์ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ โทรทักทายเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ข้างล่างคลิปนะครับ สวัสดีครับ